Hello everyone, welcome to English with Kru A สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเริ่มอ่านภาษาอังกฤษคำศัพท์ Smile five พร้อมกันเลยนะคะ one two three go. Unit one บทที่หนึ่ง Smile five Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener กบเหลาดินสอ Eraser ยางลบ Pencil Color สีไม้ Pen ปากกา Scissors กรรไกร Glue กาว Butterfly ผีเสื้อ Strawberry Strawberry Baseball Baseball Giraffe ยีราฟ Dolphin โลมา Apple Apple Volleyball Volleyball Banana กล้วย Crocodile จระเข้ Tennis เทนนิส Animal สัตว์ Fruit ผลไม้ Sport กีฬา Can I have a ruler, please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the pictures and answer the questions. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอ่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some students are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ Assembly การชุมนุม Uniform เครื่องแบบ Playtime เวลาเล่นเวลาว่าง History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ ไอ ที เทคโนโลยีสารสนเทศ Office สำนักงาน What has Lisa got on Thursday afternoon? ลิซ่าทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี She has got math and history. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What has Jack got on Tuesday morning? แจ็คทำอะไรเช้าวันอังคาร He has got geography and music. เขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี Has Lisa got a class at a quarter past ten? ลิซ่ามีเรียนตอนเวลาสิบนาฬิกาสิบห้านาทีไหม No, she hasn't. ไม่มี It is playtime. มันเป็นเวลาว่าง Have you got a class at one p m? คุณมีเรียนไหมเวลาหนึ่งนาฬิกา Yes, I have. ใช่ฉันมี No, I haven't. ไม่ฉันไม่มี Has he got history on Tuesday morning? เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม Yes, he has. ใช่เขามี No, he hasn't. ไม่เขาไม่มี Can I ask you some questions? ฉันสามารถถามคุณสักคำถามได้ไหม Yes, of course. ได้เลย What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรเช้าวันพุธ I've got history and math. ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometimes บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school. ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to supermarket? คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She goes by car. เธอไปโดยรถยนต์ Do the children go to school by train? เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No, they don't. ไม่ใช่ They never go by train. พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ Does Ken go to school by bicycle? เคนไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes, he does. ใช่แล้ว He always goes by bicycle. เขาไปโดยรถจักรยาน How do the teachers go to school? คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus. พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus? คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว Thank you for your attention. Goodbye. Bye bye.